เวลาใช้เหยื่อล่อนะครับ ใช้ข้าวจี่หรือว่าอาหารแห้งพวกเนื้อเศษเนื้อปิ้งเนื้อย่างเนื้อแขวนไว้ด้านในนะครับ จะมีแต่ขอ เวลาเราอยากรู้ว่าหนูเข้าหรือไม่นะครับ จับยกขึ้นแล้วก็ส่องดูข้างในนะฮะว่ามีหนูไหม ถ้ามีหนูก็ไปปล่อยนะครับ เหล็กสลักนี้นะครับสำหรับล็อกเหล็กกระดานไม่ให้เคลื่อนเวลาเราเคลื่อนย้ายนะฮะ มันก็เวลาล้มหรือว่าเป็นอะไร กรงล้มเนี่ยเหล็กกระดานจะไม่เคลื่อนหนูจะไม่ออกนะฮะ แต่ว่าอย่าลืมเอาคืนนะครับเวลาเราไปใส่ หมุนคืน เหยื่อล่อนะครับเราสามารถ ทิ้งลงไปให้มันตกข้างล่างนะครับเอาไว้เยอะๆหรือ อันที่สองนะครับก็ ใส่เหล็กตะขอนะครับให้มี เหยื่อล่อ บนกล่องเหล็กด้านบนและ ด้านล่างด้วยนะครับบนกรงด้านล่างเพราะว่าเวลาหนูตกลงไป มันไม่มีอาหารกินมันจะตายนะ กรงดักหนูรุ่นจับยกครัวนะครับ รุ่นใหม่นะครับทำด้วยเหล็กเมทัลชีทนะครับป้องกันสนิม ใช้ได้ทนทานนะครับ มีประจำครัวเรือนอุ่นใจนะฮะ ไว้สำหรับดักหนูนะครับ การทำเหยื่อล่อ หนูนะครับสำหรับกรงดักหนูรุ่นจับยกครัวนะครับ อาหารที่สำคัญนะครับ เหยื่อที่สำคัญที่สามารถหาได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือข้าวเหนียวลนไฟ หรือบ้านเราเรียกว่าข้าวจี่นะครับ เวลาลนไฟแล้วมันจะมีกลิ่นหอมหนูจะชอบมากนะครับ เราทำเป็นข้าวจี่ลนไฟไหม้เกรียมพอประมาณนะครับ ไม่ต้องไหม้เยอะนะฮะ แล้วเอาไปแขวนไว้ในกรงด้านบนนะครับ หรือเอาใส่ด้านล่างด้วยก็ได้ ให้มันเยอะๆเหยื่อยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ สำคัญคือเวลาเราเอากรงไปวางตรงไหนนะครับ อย่าให้มันมีแหล่งอาหารที่หนูไปกินได้ง่าย ถ้าหนูเคยกินที่ไหนมันก็กินที่นั่นนะครับ มันจะไม่เข้ากรงมันก็ฉลาดนะครับ หนูนี่ฉลาดมากเลย เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ มันจะฉลาดเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีอาหารไม่มีแหล่งกินมันก็ไปกินในกรงนะครับ สุดท้ายก็ตกลงในกรงนะครับ นี่คือเหยื่อล่อสำหรับกรงดักหนูรุ่นจับยกครัวนะครับ จับได้ทีละหลายตัวในคราวเดียวกัน